วันนี้เอาบทความจากคุณดัชการาน่านะฮะ Nine Truth Bombs That Had Me Questioning My Life Choice เขาตีพิมพ์ใน Publishers นะฮะ อันที่หนึ่งนะครับ คุณเนี่ยเป็นคนสร้างสถานการณ์ชีวิตของคุณขึ้นมาวันนี้เอง ในความหมายของเขาก็คือว่าสมมุติว่ามันมีคนพูดไม่ดีกับคุณนะ ความรู้สึกของคนนั้นน่ะที่คุณรู้สึกเนี่ยมันมาจากคุณซะเยอะไม่ได้มาจากคนนั้น หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่อนุญาตให้เขาคำพูดเข้ามาทำร้ายคุณได้เนี่ยนะมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งเนี่ยนะฮะเขาใช้คำนี้เลยบอกว่าเราเนี่ยทำตัวเองให้เป็น victim ของสถานการณ์นั้นมันมาจากเราเองนะครับเพราะฉะนั้นลองดูดีๆ ไม่ใช่ทุกเรื่องนะแต่ว่าก็เยอะแหละนะครับข้อที่2ครับมันยากมากครับผมที่คุณจะเป็นที่หนึ่งได้ตลอดเรื่องนี้จริงมากเลยนะไม่ต้องอะไรหรอกคุณไปดูนี่ก็ได้ บริษัทที่ Market Cap อันดับหนึ่งของโลกอะย้อนหลังกลับไป 50 ปีที่แล้ว 30 ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้ว 5 ปีที่แล้วกับปีที่แล้วแล้วตอนนี้ไม่เหมือนกันเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เหมือนกัน เราจะหวังว่าเราจะอยู่ที่หนึ่งตลอดเนี่ยไม่ได้หรอกต้องเข้าใจว่าความยอดเยี่ยมบางอย่างในชีวิตเราเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงนะฮะแล้วเวลาลงเราก็ต้องรับให้ได้แค่นั้นเองศัตรูตัวร้ายกาจที่สุดของการเจริญเติบโตคือ if กับ but นะฮะสมมุติว่าบอกว่าตอนนี้ผมกำลังพยายามปั่นต้นฉบับอีกเล่มหนึ่งอยู่เนี่ยนะฮะคือเมื่อคืนก็นั่งคิดว่าวันนี้แบบหัวไม่แล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงมันไม่มีหรอกมันก็คือคุณอยากจะทำหรือไม่ทำคุณอยากจะเขียนหรือไม่เขียนแค่เนี่ยนะฮะก็ไม่เขียนมันก็ไม่เสร็จอ่ะนะฮะผมก็คิดว่ามันก็เป็นประมาณนี้นะครับข้อที่ 4 ผมชอบมากเลยนะครับไม่มีชีวิตของมนุษย์ที่ supposed to always be happy อันนั้นไม่ใช่เป้าหมายของชีวิตนะหมายถึงว่ามันแทบจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะมีความสุขตลอดแปลว่าต้องอยู่กับความไม่สุขกายไม่สุขใจได้อย่างโอเค อันนั้นเป็นเคล็ดลับความสำเร็จในชีวิตมากกว่าการค้นหาแต่ eternal happiness นะฮะข้อต่อไปนะครับการมองความล้มเหลวเป็นเรื่องสำคัญมากเราพูดเรื่องนี้บ่อย คนที่มองความล้มเหลวแล้วได้บทเรียนมา จะเป็นคนที่ไปต่อได้นะคนที่มองความล้มเหลวแล้วเห็นแต่การโทษตัวเองเห็นแต่อะไรเงี้ยนะครับก็จะลำบากหน่อยนะครับข้อที่ 6 ครับบอกว่าไม่มีใครเป็นศัตรูของคุณจริงๆ สถานการณ์และเรื่องราวบีบบังคับให้บางทีเรามีศัตรูโดยไม่จำเป็น แต่ในนี้เขาเขียนว่าถ้าเป็นไปได้นะ พยายามอย่าสร้างศัตรู หรือความแค้นให้คนอื่น เพราะว่ามันอยู่นานนะฮะแล้วก็มันกลับมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ข้อที่ 7 คุณอยู่ในโลกนี้คนเดียว คุณมาก็มาคนเดียว แล้วคุณก็เจอพ่อแม่ เจอเพื่อน เจอพี่น้อง เจอคนรักแต่อย่าลืมว่ายังไงซะเรื่องทุกอย่างอะในที่สุดแล้วเราต้องจัดการมันเองคนเดียวไม่มีใครช่วยเราจริง ๆ ได้นะ ถ้าเราไม่เริ่มจากการช่วยตัวเองก่อน ความหมายของเขาในที่นี้ก็คือว่าเขาใช้คำนี้ walk of the alone to the alone การเดินคนเดียวไปที่ที่มันไม่มีใครด้วย ก็เป็นมุมมองอันหนึ่งที่น่าสนใจ คือเวลาเรามองชีวิตเป็นแบบนี้ผมว่ามันก็อาจจะช่วยให้เราเหมือนกับปลงได้เยอะขึ้นมั้งอันต่อไปเนี่ยเขาบอกว่า if you are free then you are worthless นะครับแปลว่าอะไรนะโอ้ในต้องแปลนิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเข้าใจความหมายผิดไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำอะไรให้คนอื่นแบบ โดยไม่มีข้อแลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่ของที่มันมีราคา แล้วคุณให้มันไปฟรีๆนะคือบางทีมันจะทำให้คนอื่นไม่เห็นค่าคุณผมยกตัวอย่างนะครับ งานพูดเนี่ยผมเนี่ยก็ชาร์จค่าตัวประมาณหนึ่งแพงเลยแหละแต่ว่าผมก็มี rate ของผมนะเวลาผมไปพูดที่ไหนเนี่ยนะฮะผมจะไปพูดฟรีไหมมีนะครับกรณีที่ 1 คือไปพูดให้กับเรียกว่าผู้มีพระคุณแล้วกันนะฮะหรือว่าเพื่อนฝูงหรืออะไรก็แล้วแต่แบบเนี้ยผมก็ไม่คิดตังค์นะฮะกรณีที่ 2 คือเป็นเคสที่ ต้องใช้คำว่าเป็นเคสที่ผมอยากทำเช่นสถานศึกษาหรือว่าอะไรแบบเนี้ยที่แบบผมรู้อยู่แล้วแหละว่าเขา ไม่สามารถ afford budget ได้เราก็ไปได้เราก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะนั้นไปฟรีได้ เพราะว่าเราอยากทำเราอยากส่งต่อเรื่องนี้ แต่ถ้าเกิดมันเป็นงานที่มันเป็นงานทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะฮะคือผมก็ต้องบอกตรงว่าคือเรา ก็มีมันทุกอย่างมันมีต้นทุนหมดอะนะครับต้นทุนในที่นี้ก็คือเวลาแล้วก็เวลาของผมเวลาเป็นต้นทุนที่แพงมากๆสำหรับผมนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าให้คนอื่นเขาคิดว่ามันไม่มีใช้คำนี้แล้วกันนะครับข้อ9ครับบอกว่า perfect time is a myth ฉันจะรอเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดมันจะมาถึงไม่มีหรอกคือคุณจะทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำเหมือนข้อเมื่อกี้นะครับ